COACH BANK COACH BANK This or That น้ำปั่นต้านมะเต้า ชาดำหรือกาแฟ
กาแฟ
กาแฟหรือชาเขียว
ชาเขียว
ชาเขียวหรือชาขาว
ชาเขียว
ชาเขียวหรือน้ำขิง
ชาเขียว
ชาเขียวหรือน้ำกระเจี๊ยบแดง
ชาเขียว
ชาเขียวหรือน้ำกระเทียม
โอ้ตามงานวิจัยนะน้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมหรือน้ำมะเขือเทศ
น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมหรือ น้ำทับทิม
น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมหรือน้ำใบมะละกอ
โอ้ประสบการณ์นะน้ำใบมะละกอ
น้ำใบมะละกอหรือน้ำใบบัวบก
น้ำใบมะละกอ
น้ำใบมะละกอหรือน้ำปั่นบรอกโคลี
น้ำใบมะละกอ
น้ำใบมะละกอหรือน้ำหมักปลาเชง
โอ้มันช่วยคนละอย่างสองอย่างได้ไหมน้ำใบมะละกอ
โอเคครับ